สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Sararif นะครับจะทำชาผสมกับน้ำขิงนะครับน้ำขิงที่ใช้ก็จะเป็นฮอตต้าก็เบื้องต้นนะครับเราก็จะสกัดชากับตัว Moka นะครับเราก็จะใส่น้ำร้อนกันก่อนทำไมถึงต้องใส่น้ำร้อนเพื่อที่จะให้เวลามันสกัดนะครับจะใช้เวลาในการทำไม่นานนะครับคราวนี้เราก็จะเอาชาใต้นะครับก็มาใส่ในเครื่อง Moka ก็ใส่เอาให้อัดแน่นเลยนะครับแล้วก็เอาฝาปิดก็ตอนฝาปิดนะครับก็เป็นไปได้ก็ใส่ถุงมือหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างร้อนแล้วเราก็จะเสียบปลั๊กนะครับเพื่อรอให้ตัวชาที่สกัดออกมานะครับคราวนี้เราเองก็จะเอาตัวขิงที่เราอยากจะกินนะครับเอาใส่ในขวดก่อนนะครับแล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็จะรอตัวชาที่กำลังทำสกัดออกมาตอนนี้ก็ออกมาแล้วเนาะก็เดือดปุดๆๆๆเลยเราก็จะเอาชาที่ได้เทลงไปในขวดเพื่อที่จะมาทานเป็นเมนูร้อนกันคราวนี้ก็ได้ชากันแล้วนะครับซึ่งเป็นชาที่ผสมกับน้ำขิงเราก็จะมาลองดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ลองรินลงไปในแก้วนะครับส่วนรสชาติจะเป็นยังไงก็ต้องลองชิมกันก่อนนะครับก็พอจิบคำแรกนะครับบอกเลยว่ารสชาติอร่อยเลยนะครับก็จะเป็นชาที่มีความหวานจากน้ำขิงบอกเลยว่าผ่าน